ไม่ใช่การเชิญวิญญาณพลังชีพ นายกิน วิญญาณพลังชีพเข้าไป อืม บังเอิญจัง นายก็มีวิญญาณพลังชีพด้วยเหรอ งั้นก็ดี ให้นายท่านผู้นี้ได้โชว์ของหน่อย
ฮะเฮ้ย ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ยนายท่านกุนเซิงเคยโดนรังแกที่ไหนกันนะ
นั่นน่ะสิ
ให้ทำตามคำสั่งไปมาเหมือนสัตว์เลี้ยงเลย
หัวหน้าเฟิง
<laughs> ท่านหวังก็มาด้วยเหรอเนี่ย
หวังปิ้งหลานฉัน ประลองกับสิงถงฉันต้องมาดูอยู่แล้ว
มาสินายท่านหลิว ขอยืมพลังของนายหน่อย ทำไมไม่ลงมาอีกล่ะ
เฮ้ย สัตว์ร้าย ยังไม่รีบมาอีก
เออ ดุยหยวนเฉียนเจี้ยงเหรอและท่านหวังพวกคุณ
อืมดูการแข่งไปก่อน
ทำไมนายก็เป็นเหมือนกัน ไม่ใช่การเชิญวิญญาณพลังชีพ นายกิน วิญญาณพลังชีพเข้าไป
พอฉันกินสัตว์ร้ายนั้นเข้าไปฉันก็จะเก่งกาจไร้เทียมทาน
เฮ้ย แย่แล้วนายท่านหลิวมีอันตรายอ่ะ
งั้นเราไปสู้กับพวกมันกันเถอะ
เฮ้ยเฮ้ย
มา
อืม ทั้งสองท่านไม่รู้กฎหรือยังไง การประลองในครั้งนี้พวกคุณจะมายุ่งง่ายๆไม่ได้นะ
ผมนายน้อยโยชัยแห่งตระกูลตั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวหยุดใช้หยุด
ห้ามทำไมอะ
อยู่ต่อหน้าสองคนเนี่ยอย่าได้อัญเชิญวิญญาณพลังชีอื่นมาอีกเลย
ตอนนายท่านหลิวอยู่กับพวกเราไม่เคยโดนรังแกขนาดนี้เลยอะ คนที่ปะทะกับนายท่านหลิวของพวกนายก็คือเฟิงซิงถงถ้าจะโทษแล้วก็ก็โทษพ่อหนุ่มแซ่เฟิงนี่กันแล้วกัน
บ้าเอ้ย ทำได้แค่ใช้ไม้แข็งแล้ว คุณปู่จือจ้ง ต้องพึ่งพาท่านแล้ว
ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็วิญญาณพลังชีพนี้น่าจะคือคุณหวังจือจงฉายาแพทย์มือหนึ่งในสมัยนั้นสินะ
ปู่จือจ้งขอให้ท่านแปลงเป็นเข็ม อาศัยวิธีบำรุงร่างกายทิ่มแทงเข้าสู่จุดฝังเข็มทั่วร่างกายผมบังคับการเคลื่อนไหวพลังที่ที่มีมาแต่กำเนิดทั่วร่างกายทำแบบนี้จะทำให้ร่างกายผมได้รับบาดเจ็บแต่ผมไม่มีเวลามาสนใจแล้วจะให้นายท่านหลิวมาตายคามือคุณแบบนี้ไม่ได้ เยอะ
นี่ไอ้หมอนี่นายทำลายเรื่องดีๆของฉันเลยใช่ไหม
ไอ้ท่านหลิว นายก็เข้ามาสิ ควบคุม น้อย
ขอบใจมากสิงถง
รีบพาในท่านหลิวไป ออกไปจากจางสิรีบไปสิ
ไปไปเขาบอกให้ไปก็ไปไปเถอะ